ข้อสุดท้ายครับ ข้อนี้ดุลรีดอกเหมือนฉบับ Q1 เลยนะ สังเกตธาตุที่เปลี่ยนอันนี้บวก 4 ลบซัลเฟอร์ลบ 2 เหล็กบวก 4 ไนโตรเจนบวก 5 อันนี้เหล็กเหลือบวก 3 ซัลเฟอร์เป็นบวก 6 N เป็นบวก 2 นะ สังเกตนะครับว่า Fe เนี่ยบวก 4 เป็นบวก 3 แปลว่ารับ 1 อิเล็กตรอน ซัลเฟอร์ จากลบ 2 เป็นบวก 6 แปลว่าจ่าย 8 อิเล็กตรอนนะครับ N บวก 5 เป็นบวก 2 แปลว่ารับ 3 อิเล็กตรอนนะ บวก 5 กลายเป็นบวก 2 ก้อนนี้รวมกันเป็น FeS2 F รับ 1 S จ่าย 8 แต่ S 2 ตัวจ่าย 16 ขณะที่ Fe รับ 1 แปลว่าก้อนนี้ทั้งก้อน จ่าย 15 นะ N รับ 3 ทำยังไงให้ 2 อย่างนี้พอดีกันก็ต้องเป็น 5N ต่อ 1 FeS 2 ถูกไหมครับ 5N ต่อ 1 FeS 2 มาดูเลย ใส่ 1 เลขประจุไม่ใช้ละ ลบทิ้งจะได้ไม่เละเทะ 1 Fe นะ แล้วก็ 5N นะครับ อย่างนี้นะ แล้วก็นับอย่างอื่น ซัลเฟอร์มี 2 ใส่ 2 ไฮโดรเจนเป็นกี่ตัว อ๋อ นี่ Cl มี 3 ตรงนี้ใส่ 3 ไฮโดรเจนเป็น 5 บวก 3 เป็น 8 ตรงนี้ 4 ตรงนี้ขาดอีก 4 ก็ต้องใส่ 2 เพราะว่ามันห้อย 2 นะ อ่ะ เช็คเลย สารที่เป็นตัวออกซิไดซ์ ไม่ใช่ตัวนี้ครับ ต้องเป็น NO 3 ลบ อันนี้รับแล้ว อันนี้ยังไม่รับ ธาตุที่เป็นตัวออกซิไดซ์มี 2 ธาตุคือ รับกับรับนะ ถูกครับ นี่พูดเป็นธาตุแต่ถูก แต่ถ้าพูดเป็นไอออนนะไม่ถูกนะ สัมประสิทธิ์หน้าน้ำคือ 4 ต้องเป็น 2 นะ เพราะเขาบอกดุลอย่างต่ำนะครับ นี่โจทย์บอกดุลอย่างต่ำ การถ่ายเทอิเล็กตรอนเป็น 15 โมล ต่อสาร reduce 1 โมล นี่คือสารที่เป็นตัว reduce ครับ เพราะสุทธิแล้วมันจ่าย ถึงแม้มันจะมีตัวรับแฝงอยู่ แต่นี่คือสารที่เป็นตัว reduce เพราะสุทธิมันจ่าย 15 อิเล็กตรอนนะครับ ก็ถูกไป ก็ถูกเฉพาะขอและงอ ตอบข้อ 4